ในวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสาธิตวิธีการปิด extension ในตัว Chrome Browser นะครับเพื่อที่จะให้ตัว เบราว์เซอร์ของเราพร้อมในการสอบนะครับ ซึ่งเมื่อเราปิด extension ไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้ตัวเบราว์เซอร์เนี่ยสามารถทำงานได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีความราบรื่นนะครับ พร้อมทั้งลดปัญหาในการสอบนะครับ วิธีการนะครับก็ให้เราคลิกมาที่ตรงมุม ด้านบนขวาตรงนี้นะครับ ที่ อยู่บนมุมบนขวาของตัวเบราว์เซอร์นะครับ เมื่อเราคลิกเราจะเห็นว่ามันจะมี เมนูแสดงขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกที่ Manage Extension ตัวนี้นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นรายการ extension ที่ เราดึงเข้ามาใช้งานอยู่นะครับ ก็จะมีทั้งตัวที่ปิดอยู่แล้วก็ตัวที่เปิดอยู่นะครับก็ให้ทำการปิดตัว extension โดยการที่เราไปคลิกตรงที่ ตัวที่เปิดอยู่นะครับ ก็ให้ทำการคลิกปิดลงไปนะครับ เมื่อเราปิด สำเร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะ ปิดตัวเบราว์เซอร์แล้วก็เริ่มใหม่ได้ทันทีนะครับ เราก็จะพร้อมที่จะ ใช้เบราว์เซอร์ที่ไม่มี extension ในการสอบแล้วนะครับ